เฮ้อฉันมาแล้ว แจกตั๋วเซเก้ ตั๋วเขียวสุดพิเศษ ที่มีร้านค้าแลกเปลี่ยนรีบแลกก่อนหมดเวลา สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ก็มีกิจกรรมสุดพิเศษอยู่ตรงนี้เลยครับฮึฮ่าผ่านเนื้อเรื่อง 401 แล้วรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลย ก็จะเป็นตั๋วสีเขียวแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรากดรับมาจะได้รับ 1 ตั๋วสีเขียวนะเวลาเรากดรับปุ๊บ เราก็สามารถมาอัญเชิญ เขาจะอยู่ที่หน้าตู้แบบนี้ จะเป็นอัญเชิญแบบ 10 ครั้ง เขาจะการันตีแน่นอนก็คือเซเก้นะครับ 10 ตัว ลองเปิดกันดู อัญเชิญไปครับบึ้ม โอ้โห ฉากการมาของตัวละคร ปึ้ม ตาไม่ลืมด้วยคุณปู่ <laughs> เหี่ยวล้วน มาแล้วครับ เซเก้ กดข้ามไปเลยแล้วกัน นี่ก็คือกองทัพเซเก้ ตัวละครระดับ R แบบฟูๆก็ยืนยันเลยแล้วกันนะครับบึ้งยืนยันผล เพราะว่ามันเลือกไม่ได้ มีอัญเชิญอยู่แค่ตัวเดียวสำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือศูนย์แลกเปลี่ยน เราสามารถเอาชิ้นส่วนของเซเก้นะครับเพื่อมาทำการซื้อตั๋วแบบ10ใบได้จากตรงนี้ ยังไงเราก็ควรต้องแลกไว้ พอได้10ตั๋วนู่นน่ะ ก็เหมือนเขาแจก10ตั๋วแบบฟรีๆให้เราสามารถไปดองเพื่อรอเปิดตัวละครอื่นได้ หรือว่าเราจะเปิดตัวละครณตอนนี้ที่เราต้องการเลยก็ได้เหมือนกัน ส่วนของอื่นๆเราสามารถใช้ชิ้นส่วนระดับ R เพื่อมาแลกซื้อของในร้านค้าพวกนี้ได้นะครับ ก็จะมีกุ้ง lobster นึ่งซึ่งจะซื้อได้ 3 ครั้งด้วยกัน หรือก็คือ 150 เอาไปฟาร์มได้แบบจุใจ มีกล่องไซสัมพันธ์ใช้ทีละ10นะครับ เราสามารถเลือกของขวัญที่เราต้องการได้ แลกได้ 3 ครั้ง มีหีบอัญเชิญอุปกรณ์ระดับ LR อันนี้ก็จะแลกได้ 5 กล่อง มีหินอัปเกรดนะครับ ซึ่งจะได้ถึง 50 เม็ดด้วยกันนะ แลกได้ 3 ครั้ง มีหินอัปเกรดขั้นสูงนะครับ จะได้ 20 เม็ดแลกได้ 1 ครั้ง น้ำยา EP จอมเวทแลกได้ 1 ครั้ง และแน่นอนก็จะมีในส่วนของ U เนี่ยเราสามารถแลกได้ถึง 10 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยใช้ 100 เศษ ผ่านเศษดีๆนี่เอง 100 เศษก็เหมือน1ล้าน2ถ้าถามว่าคุ้มไหมอันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนตัวที่ว่าคุ้มแน่นอนก็จะเป็นกุ้ง lobster นึ่งกับตัวที่เราจะได้ฟรี ส่วนอื่นๆอาจจะต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับเงินว่าเราต้องการหรือเปล่า หรือเราต้องการหีบอุปกรณ์หรือเปล่า ถ้าเราอยากได้แต้มหน่วยในกิจกรรมท้าทายหน่วยที่จะมาถึงก็แลกติดไว้ก็ได้ แต่เอาจริงๆนะครับเราสามารถแลกได้หมดเลยนะ โดยใช้ชิ้นส่วนระดับ R เนี่ยประมาณ 260 ด้วยกัน ก็จะสามารถแลกได้ทั้งหน้ากระดาน ถ้าใครมีชิ้นส่วนจอมเวทที่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้กะเอาไปแลกอันอื่น ผมว่าการแลกแบบนี้ก็ค่อนข้างคุ้ม ก็จะเหมาะกับคนที่ชิ้นส่วนเหลือเยอะ แต่ถ้าจะแลกแบบเจาะจงนอกจากกุ้ง lobster นึ่งที่คุ้มแล้ว ก็จะมีหีบเลือกของสายสัมพันธ์เนี่ยแหละ เพราะว่าเราจะได้ถึง 3 หีบต่อการแลก1ครั้งนะครับ ซึ่งสามารถแลกได้ 3 ครั้งก็เหมือนได้9กล่องเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปเพิ่มความสัมพันธ์ของตัวละครในอนาคตได้แบบรีบๆ ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับ และอย่าลืมมาใส่โค้ด HAHA0401 นะครับนี่แล้วก็กดใส่โค้ดไปแบบนี้เรียบร้อย การใส่โค้ดก็ให้เราเข้ามาที่โทรโข่งเลือกในส่วนของรหัสแรกรับก็กดไป อย่าลืมก๊อปตรงนี้ไปด้วยนะครับแต่ถ้าเรากดในเกมก็ไม่ต้องก๊อปส่วนของรางวัลที่เราจะได้รับของคูปองก็จะเป็นเงิน 100,000 ด้วยกันฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำกิจกรรมฮือฮาของเซเก้อย่าลืมไปแลกของรับตั๋วกันฟรีๆนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปละครับ